ETF ฮ่องกงเราเห็นละว่าเปิดมาหลายวันพอสมควรละเป็นสัปดาห์แล้วนะครับเราเห็นยอดเทรดที่มองตรงกันแหละว่ายอดน้อยนิดกระจิตริดนะฮะ ETF ทั้ง ETH ทั้ง Bitcoin ในฮ่องกงนะมีการวิเคราะห์ของ Bloomberg บอกเอาไว้ว่ายอดที่มันน้อยนิดกระจิตริดของ ETF เนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไรนะมันบ่งบอกถึงประสิทธิภาพไหมหรือศักยภาพของฮ่องกงเนี่ยที่จะประกาศตัวเองว่าเป็น crypto hub เนี่ยของจะเอเชียหรือของโลกก็ตามเนี่ยไม่เพียงพอ มองว่าปริมาณแค่นี้ถ้าจะประกาศตัวเองเป็น crypto hub เนี่ยน่าจะลำบากนะฮะสะท้อนถึงความพร้อมของฮ่องกงเองหรือเปล่านะฮะมีการตั้งคำถามผ่าน Bloomberg เนี่ย .com เนี่ยมีการออกมาวิเคราะห์แบบนี้นะผมก็เลยหยิบมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งนะว่าก็จริงย่อมน้อยเกินนะฮะเนี่ยล่าสุดก็กระปิดนิดแค่นี้แทบจะไม่ต้องเฝ้าก็ได้นะเพราะมันไม่มีผลกับราคา Bitcoin ใดๆทั้งนั้นนะมาดูของฝั่งสหรัฐดีกว่านะครับ ETF ของฝั่งสหรัฐคุณดูแท่งเขียวๆกระจุกล่าสุดนะตรงนี้นะบริเวณนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะเขียวเยอะนู่นเลยนะตอนเปิดมาใหม่ๆสักพักหนึ่งมันก็เกิดอารมณ์แบบขายเยอะเหมือนกันนะสลับไปสลับมาแล้วก็ช่วงซบเซาที่ผ่านมาช่วงที่ halving ที่ผ่านมาเนี่ยขายกันกระจายนะก็มีกลับมาบวกบ้างแล้วก็ซึมๆกันอยู่แถวนี้หลายวันล่าสุดครับ5วันล่าสุดเนี่ยติดบวกหมดเลยนะแล้วก็บวกค่อนข้างเยอะขึ้นเรื่อยๆนะโมเมนตัมอันนี้คือตัวเลขล่าสุดนะครับของวันที่17นะยังไม่ได้มีการทำ ETF ของวันนี้นะฮะคุณจะเห็นการปิดตัวเลขของ ETF ที่บวกหมดแม้กระทั่ง BlackRock เนี่ยที่วันนั้นผมบอกว่ายังขาด BlackRock ที่ปิดใช่ไหมก็มาบวกอีก500กว่าเพราะฉะนั้นวันศุกร์ที่ผ่านมาครับยอดรวมของ ETF เนี่ย inflow เนี่ยเป็นบวกนะ 3,000 กว่าแล้วบวกเยอะด้วยนะบวก 3,400 กว่า BTC ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นยอดบวกอย่างมากก็ 1,100 นะหรือไม่ก็ติดลบซะด้วยซ้ำติดลบ100กว่าติดลบ 1,100 ก็มีบ้างนะครับแต่ว่าอันนี้คือการบวกที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะตั้งแต่หลัง halving ที่ผ่านมาเราเห็นมีการบวก 4,000 3,000 3,000 เริ่มเยอะแล้วนะฮะ3วันล่าสุดที่ผมติดตามมาเนี่ยต้องบอกว่า 4,000 3,000 3,000 เนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วนะเราอาจจะมองได้ว่าฐานปรับแล้วหรือเปล่าทุกๆอย่างเริ่มนิ่งแล้วหรือเปล่าหลัง halving ทุกๆอย่างทุกคนเข้าใจหมดแล้วนักลงทุนสถาบันเริ่มทยอยค่อยๆเก็บแล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจประกอบกับสถานการณ์โลกที่เราบอกแล้วนะว่าเราไม่เคยเจอโลกที่มี inflation แบบนี้ที่ต้องแก้อะไรแปลกๆขึ้นดอกเบี้ยหนักๆแล้วจะลดดอกแล้วก็มาควบคู่กับสงครามนะที่รู้สึกความขัดแย้งเยอะแยะเต็มไปหมดสงครามธรรมดาที่ยิงกันด้วยแล้วก็ยังมีสงครามที่ใช้อาวุธการเงินเบียดเสียดกันนะฮะสงครามระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยสงครามการค้าชัดๆนะฮะแล้วก็ขยี้กันที่กล่องดวงใจกันเลยนะฮะไปตรงนั้นเลยจริงๆนะหลังจากนี้นะฮะเราอาจจะได้เห็นนโยบายที่ aggressive และเฉพาะเจาะจงมากขึ้นแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนปกติเนี่ยเวลาเราตั้งกำแพงภาษีเราจะตั้งกว้างๆว่าประเทศที่เข้าข่ายแบบนี้จะโดนภาษีเท่านี้เท่านี้ทั้งๆที่ก็รู้แหละว่ามันก็หมายถึงประเทศนั้นนะแต่ว่าก็จะไม่ใช้คำพูดแบบนั้นโดยตรงพยายามจะรักษาโมเมนตัมหรือรักษาหน้ากันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราอยู่ในโลกของ Globalization นะครับ สมัยก่อนเนาะหลายสิบปีก่อนนะเราพูดถึงเรื่องโลกาภิวัตน์เราพูดถึงโลกรวมตัวกันนะต่างคนต่างทำ supply chain ออกมาแล้วจะเป็นโลกที่น่าอยู่นะปัจจุบันเนี่ยคำนี้เนี่ยเละเทะนะฮะเละเทะนะฮะ World Trade Organization นะองค์การการค้าโลกตอนนี้เป็นแค่องค์กรอะไรก็ไม่รู้นะฮะที่ทำอะไรไม่ได้เลยต้องบอกมันไม่มีน้ำยาแล้วตอนนี้เพราะว่าใครอยากจะแบนใครก็แบนแล้วนะฮะไอ้ free trade เนี่ยมันเริ่มไม่มีอยู่จริงละฉันจะซื้อของคุณก็ต่อเมื่อคุณเป็นเพื่อนฉันนะมันเป็นอย่างนี้มันไม่ได้อยู่ที่ว่าแข่งกันด้วยกลไกตลาดละถูกแพงเรื่องนึงแต่ว่าเป็นเพื่อนกันเปล่าถ้าเพื่อนกันก็จะซื้อกัน หลังจากนี้เราอาจจะได้เห็นการแบนสินค้าแบบเฉพาะเจาะจงกันไปเลยว่าถ้าแบรนด์คุณมาจากจีนคือไม่เข้าเอางี้ดีกว่าง่ายๆเลยอะไรเงี้ย <laughs> จะไม่แบบว่ากว้างๆละว่าผลิตมาจากประเทศนี้ไม่เข้านะต่อให้จีนจะไปตั้งฐานผลิตที่ประเทศอื่นแต่ถ้ามันเป็นแบรนด์จีนก็ไม่เข้าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะอาจจะแบนกันแบบค่อนข้างน่าเกลียดกันโจครึ่มกันมากขึ้นโลกที่มันเกิดความวุ่นวายแบบนี้นะฮะมันก็จะนำพามาสู่การหนีออกนะจากระบบ เงิน fiat อะไรแบบนี้นะฮะทองคำเนี่ยได้ประโยชน์ไปเต็มๆมองว่า BTC เนี่ยก็เป็นอีกช่องหนึ่งนะที่ทำให้นักลงทุนสถาบันเนี่ยก็ทางเลือกเนาะเอามาเก็บไว้บ้างก็อาจจะดีก็ได้อะไรแบบนี้นะครับก็เลยทำให้ตัวเลขที่ล่าสุดเนี่ยมันดูเหมือนจะเริ่มติดลมบนแล้วนะ3วันติดเนี่ย 4,000 3,000 3,000 เนี่ยผมถือว่าใช้ได้แล้วนะฮะรอดูวันจันทร์อังคารพุธวันนี้อีกทีหนึ่งนะก่อนถึง Pizza Day ว่าจะรักษาระดับ inflow ได้แบบนี้หรือเปล่าถ้ารักษาแบบนี้เนี่ยเหมือนจะเริ่มหาฐานเจอนะอันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปพิจารณากันต่อเอง